สวัสดีสบายดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนี่ ไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามทางตอนเหนือ ซึ่งจุดโฟกัสของเฮาเนี่ยอยู่ที่เมืองน้อยๆแห่งหนึ่ง เมืองนั้นมีชื่อว่าเมืองซาปา ด้านหลังของผมนี่คืออ้อย อ้อยนี่ได้มาจากเมืองซาปา เอ่อจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวเมื่อไปแล้วพลาดบ่ได้ก็คือการได้ไปเยี่ยมหรือไปชมหมู่บ้านของชนเผ่าก๊าตก๊าต ซึ่งเพิ่นมีภูมิปัญญาและศิลปะในการเฮ็ดนาขั้นบันได และอีกแห่งหนึ่งก็คือการที่เราได้นั่งกระเช้าไฟฟ้า ขึ้นไปยังยอดเขาฟานซิปัน
กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องของเราด้วยนะคะ Widesky ใต้ฟ้ากว้าง ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ซินเจ้า ซินเจ้า สวัสดี สบายดี เคยตั้งคำถามว่าเป็นหยังต้องซาปา หรือทำไมต้องซาปาครับ มื้อนี้ก็สิหาคำตอบมาเฉลยให้ ด้วยเหตุที่ว่าเมืองซาปานี่เป็นเมืองท่องเที่ยว ที่ขึ้นชื่อลือชาของเวียดนามทางตอนเหนือ นักท่องเที่ยวบ่ว่าสิเป็นชาวเวียดนามเองหรือว่าแม้แต่ชาวไทยประเทศเรานี่ก็มีความใฝ่ฝันอยากอยากสิไปซาปา ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากไปเห็นอยากไปสัมผัส เมืองซาปานี่เป็นเมืองชายแดนทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ตั้งอยู่ในจังหวัดหล่าวกาย จุดเด่นของซาปาก็คือวิถีชีวิตการเฮ็ดนาขั้นบันได เฮ็ดให้การมองในมุมสูงมุมต่างๆนี่มันสวยงาม มันเป็นมันเป็นลดหลั่นลดหลั่นลดหลั่นนาขั้นบันไดเนาะนึกสภาพออกเนาะ เดี๋ยวเราสิได้เบิ่งว่า อ่า หมู่บ้านที่เฮ็ดนาขั้นบันไดนี่มีอ่า ภูมิทัศน์ หรือวิวทิวทัศน์ ของนาขั้นบันไดเป็นจั่งใด เอ่อเดิมทีเดียวก็คือซาปานี่เป็นเมืองตากอากาศของเจ้านายชั้นสูง ของฝรั่งฝรั่งเศสเนาะ ที่เพิ่นเข้ามายึดครองเวียดนาม แล้วเพิ่นก็เพิ่นอยู่เมืองหนาวเพิ่นก็แสวงหาที่ที่มันหนาวที่สุดก็มาพ้อว่าซาปานี่เป็น อ่า เมืองที่ มีอากาศหนาวอยู่แล้ว เย็นสบายดี ในเมืองซาปานี่ที่มีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เห็นร่องรอยของ ประวัติศาสตร์ของคนฝรั่งเศสที่ สร้างเมือง ในรูปแบบของ อ่าเมืองอาณานิคม นะครับก็คือสิมีโบสถ์คาทอลิกอยู่อยู่กลางเมือง อ่าที่ตั้งและและลักษณะอากาศของซาปานี่ เท่าที่ มีข้อมูลมาก็คือว่า อ่าซาปานี่ก็คือตามที่เรียนแล้วก็คืออยู่จังหวัดลาวกายในประเทศเวียดนาม ทางตอนเหนือนะ สิอยู่ห่างจาก ชายแดนจีนประมาณ สามร้อยแปดสิบกิโลเมตร ภูมิประเทศนี่ก็คือเป็นเทือกเขาเป็นภูเขาก็สลับกับที่ราบน้อยๆระหว่างภูเขา ซาปานี่ตั้งอยู่ในเทือกเขาที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขา ฮวงเหลียนเซิน ซึ่งตั้งอยู่ทาง ทิศตะวันออก สุด ของเทือกเขาหิมาลัย เพราะนั้นเราจะได้ ฟังข่าวอยู่ตลอดว่า ถึงหน้าหนาวมานี่บางปีนี่มีหิมะตกที่เมืองซาปา และอีกสำคัญที่สุดก็คือว่า เทือกเขาที่ต่อมาจาก เทือกเขาหิมาลัยนี่ที่เมืองซาปาตั้งอยู่นี่ ยอดภูเขาที่สูงที่สุด ที่เป็นหลังคาของเอเชียใต้ก็คือ ยอดภูเขาฟานซิปัน ซึ่งมีความสูงอยู่เหนือระดับน้ำทะเลนี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสาม เมตร แต่ว่าบ่อนที่อันนั้นหมายถึงว่าความสูงของ อ่า ยอด ยอดเขาฟานซิปัน แต่ว่าพื้นที่ราบที่ประชาชนประชากรชาวบ้านอาศัยอยู่บ่ว่าจะเป็นจุดเป็นเมืองก็ดี จุดเป็น อ่า ภาคเกษตรก็ดี สิอยู่ในระดับความสูงโดยเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง สำหรับภูมิอากาศโดยทั่วไปแล้วก็คือ อบอุ่น ชื้นแล้วก็มีฝนตกในฤดูร้อน ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม แล้วก็อบอุ่น อ่า ในหน้า ใน ในหน้าหนาวหน้าแล้งนี่เนาะ โดยเฉพาะเมืองซาปานี่นะครับ อย่างที่เรียนให้แล้วก็คือบางมื้อนี่มีหิมะตก เพราะว่าเป็นเมืองค่อนข้างจะหนาว เมืองซาปานี่เป็นที่อยู่ของชุมชน ถือว่าขนาดน้อยเนาะ ขนาดเล็ก มันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของชนกลุ่มน้อย หลายเผ่าพันธุ์ รวมแล้วประชากรทั้งเบิดก็มีอยู่ประมาณ อ่า ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าๆนี่แหละนะครับ ก็สิประกอบไปด้วย อ่า ชนชาวเวียดนามนี่เอง ที่ อ่า เอิ้นว่ากลุ่มคิน คิน หรือเวียดนี่นะครับ ร้อยละสิบห้า และกลุ่มชาติพันธุ์หลักอีกห้ากลุ่ม คือ <coughs> ขอประทานโทษ กลุ่มม้งนี่ประมาณร้อยละห้าสิบสอง กลุ่มดาวนี่ร้อยยี่สิบห้า กลุ่มไทยหรือไตนี่ร้อยละห้า แล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกรวมกันแล้วก็อยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่ในเมืองนี่สิมีคนอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน นอกนั้นก็คือกระจายไปอยู่ตามชนบทต่างๆ ประชากรส่วนใหญ่ถ้าเราเข้าไป เราไปสัมผัสในเมืองเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ก็คือประกอบอาชีพ ค้าขายและก็เฮ็ดบริการการท่องเที่ยว ขายของขายหยังแก่นักท่องเที่ยว แต่ว่าประชากรอีกส่วนหนึ่งก็คืออาศัยอยู่ตามที่ ลาดชันเชิงเชิงเขา ซึ่งก็คือการ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซึ่งการเฮ็ดนาที่ ขึ้นชื่อลือชาที่สุดก็คือ การเฮ็ดนา ขั้นบันไดเพราะว่า เฉพาะจะอาศัย พื้นที่เฉพาะเป็นร่องระหว่างภูเขาสอง สองลูกนี่พื้นที่อาจจะบ่เพียงพอ เพิ่นก็ต้องขยับขึ้นไปเฮ็ดนา เป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆตามตามที่ลาดของภูเขาอาศัยน้ำจากภูเขาไหลลงมาก็ทดลงมาเรื่อยๆ เพราะนั้นจึงเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์พิเศษของ คนบ่อนนี้คนเมืองซาปาที่เฮ็ดนาขั้นบันได แล้วก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองซาปานะครับ ที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ต่อไปก็จะสิให้เบิ่งภาพเบิ่งคลิป ต่างๆที่เฮาได้ไป สัมผัสมาเกี่ยวกับ เมืองซาปาบ่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองก็ดีหรือว่า จะเป็น พื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุด คือยอดเขา ฟานซิปันซึ่งการจะ ขึ้นไปยอดเขาฟานซิปันนี่สมัยก่อนนี่เดินเท้าเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี่มีกระเช้าไฟฟ้าครับที่มีมาตรฐานฮอลแลนด์นะครับ สามารถโดยสารจาก จุด จุดสถานีนี่ขึ้นไปถึงเทือกเขาได้ใช้เวลาประมาณ ประมาณสาม สามสิบหรือว่าสิบห้านาทีประมาณนี้ล่ะนะครับพอไปถึง จุดสูงสุดของเทือกเขา ฟานซิปันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ กล่าวคำว่า ซินเจ้าสวัสดีสบายดี ไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะครับอาจจะมีเรื่องเล่าแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสบายดีซินเจ้า ที่นี่ จุดสูงสุดของ เทือกเขาฟานซิปันครับ ไม่อยากบรรยายว่าอะไรอยากจะให้ดูบรรยากาศ เรื่องลมไม่ต้องห่วงครับ ลมแรงมาก อากาศเย็น ประมาณสิบองศาหรือเปล่าไม่ทราบ เย็นมากเลยนะครับ ฟานซิปันครับ ฟานซิปันฟานซิปัน สวยมากครับ ไทยจีน ลมเย็นและก็หนาวเย็น ที่นี่ เทือกเขาฟานซิปันมีอะไรจะพูดถึง ท่านผู้ชมบ้างครับ อ่าพูดหน่อยครับมีอะไรครับฝากไปถึง
ครับสุดยอดเลยครับ
ลูกเรือต่าง
ยอดเลยครับสุดยอดเลย
ๆหนาวครับหนาวมาก ขอบคุณ ไกโอ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ฟานซิปันครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตรครับผมเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปจุดแรกก็คือธงพระ ธงพระตรงนี้ต้องขึ้นบันไดไปประมาณสามร้อยขั้นและสี่ขาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครเหนื่อยเนี่ยขึ้นทางนี้เลยครับมันจะมีรถรางขึ้นไปครับท่านนะ
โอเค
รางราคานี่ไม่แพงมากนะครับผมขึ้นไปเราได้ดูวิวดูภาษาไทยโดจีนแล้วก็ได้ไหว้พระด้วย ใช่ครับขึ้นไปถ่ายด้านบนต่อเลย
สาธุ ขอบคุณครับขอบคุณฟานิปัน
บรรยากาศเมืองซาปายามค่ำคืนนะคะ ร้านรวง เปิดกัน คึกคัก ผู้คน เดินกันขวักไขว่
แล้วก็จะต้อง ต้องต้อง
อากาศเย็นสบาย
ต้อง
ไม่หนาวเหมือนบนยอดเขาฟานซิปัน บริเวณรอบๆสวนสาธารณะ
อ่าสวยเลย
จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว
สวย
บรรยากาศ ยามราตรีนะคะที่ซาปา น้ำวัวนะคะ ท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ อากาศเย็นสบาย รอบๆสวนสาธารณะจะเป็นโรงแรมที่พักหรือรีสอร์ทสำหรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็จะเดินกัน มา รับประทานอาหารนะคะบนย่าน ที่เป็นย่านอาหารแล้วก็ย่าน สินค้าราคาถูกสินค้า พื้นเมืองฝีมือของชนเผ่านะคะเยอะมากชนเขาชาวเขาเผ่า คนจะเดินทั้งคืนค่ะ ค่ำ ความปลอดภัย ค่อนข้างสูง ผู้ร้าย ยังมี สามารถเดินเที่ยว ตรอกซอกซอย สาธารณะ